สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้กสิพามาเบิ่งลูกเป็ดคือเก่าจ้า เป็ดใหม่ออกมาแล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เป็ดใหม่จ้าพี่น้อง อ่า อันนี้มีหลายแม่แล้วจ้าพี่น้อง อืมตัวนี้หัวตะออกจากไข่นี่เปียกๆอยู่นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ ซุมนั่นกำลังแข็งแล้วซุมนั่น กำลังแข็งแรงแล้ว อันนี้ก็เป็นเอ่อ หมองเก็บข้าวพี่น้องที่เก็บข้าว แต่ว่าที่เห็นเป็นแกบนั่นก็คือหนูกินนะพี่น้อง หนูกิน จะเหลือแต่แกบจ้ะ โอ้ยเนาะ กล้องกระบอชัดพี่น้องกล้องเบอร์เบอร์ เบื้องนี่เขากำลังกกต่อจ้ะพี่น้อง นี่เห็นเปลือกบ่จ้านี่เปลือกนี่ เพิ่งออกก็มีเนาะเพิ่งออกไปก็แล้วก็ก็ไปอยู่กับเพื่อนๆนี่เพื่อ เพื่อจะได้มีความอบอุ่นจ้ะแต่ว่าตัวนี้ก็กกไข่ต่อจ้ะเพื่อให้ไข่ต่อเนื่องเนาะ เพื่อแบบว่าบ่ให้ไข่เย็นนะ ให้ไข่อุ่นได้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะ อันนี้โตแม่ก็ออกไปแม่แม่เป็ดเนาะก็ออกไปกินอาหารจ้ะพี่น้อง ให้แม่แอลพาไปเบิง ไปกินอาหารข้างนอก ลูกเป็ดตัวนี้ก็มีหลายโตเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง ประมาณสิบสองสิบสามตัวนี่แหละจ้ะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวแม่จะพาไปเบิง นี่เป็นห้ำที่เตรียมไว้เป็นอาหารเด้อจ้ะพี่น้องนี่สัป ประมาณเกือบสองสัปดาห์สามสอบ นี่ก็เป็นแม่เป็ดที่กินอาหาร นี่จ้ะ นี่ก็เป็นเป็ด เอา พอกันไหมจ้าขอบคุณที่ อ่าพี่น้อง ติดตามกดติดตามขอบคุณที่กด ปุ่มติดตามให้ด้วยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ